ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพบกับช่องซิกม่อนอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพามาถอนข้าวนะครับผม อันนี้ก็โปรดิวเซอร์นะครับ โปรดิวเซอร์กำลังกวาด รถอีแต๊กอยู่นะครับ อันนั้นก็เซียนเปานะครับผม เฮ้ยคลิปนี้เขาถ่ายแบบเร็วๆเลยไม่ต้องตัดอย่างเลย เอาละเว้ยละเซ็ต
ช้าดิช้าช้าช้า
บนละเบ้ยโปรดิวเซอร์ มันนี่เป็นแบบหนาฤดูเก็บเกี่ยวครับพ่อกะทิมาซอยทีมงานครับ จะพูดบอกอย่างต่อปะ เฮ้ยอย่างวะเด้ แป๊บ ตามรถเขา เอาว่า
มาคือไหม เออใส่ฝาใส่ก็ถือ คือซอย
ใช่ยังไงวะ
ใส่ฝาใส่ว่าเขา ในเมียต้องเขาอะไรใส่ฝาใส่ว่าเขา
มันสตาร์ทรถเปิดดิ
เร่ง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 
ใช่ครับ
ถอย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 
ได้ป่ะได้ป่ะหมอ
ได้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  ขอคู่ให้นะเนาะ ไป
นี่คือโรงสันได้ป่ะ
ดีนะไป ค่อยเบรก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 ค่อยไหลไป เอาเมีย
ไปไปไหน
ไปไปอยู่ไหนไปอยู่
เอากล้องอ่ะ
โอ้เร็วดิ
ขยันทำแข็ง
โอ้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 สเปคยังเวียสเปคยัง สเปคแม่เฒ่า
เดี๋ยว
โอ้ เช่ อย่างรอ
เดี๋ยวคนนึงนะ
เสียน อะไรวะ
โอ้คนเร็ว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 
ไปเลย วางมันลมแน่เดี๋ยวกูเบิ้งให้ว่ามันลมมองได้ปะ เดี๋ยวมาเลยมาเลยมาลมมาลม มาเลยมาเลย เส้นต่อคือเหรอ นู้นเป็นนู้นเนี่ย ได้ป่ะได้ป่ะ พี่ฟรีป่ะ ถอยด่าก็ได้ ถอยด่าพุ่งแรกอยู่เลย เร็วจัดการดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย พอพอพอ พอ
ได้ป่ะ
พอได้ได้ได้ดับเคียงก่อนดับเคียงก่อน ที่ในเคียงมันแรงเนาะ
มันฟรีฟรี ไทยว่าได้หรอ
ไทยตัว
ยากได้วะ
เย็ดขี้มันแข็งเนาะ ฮะ
กองกองเลี้ยงไว้ดีๆงั้นก็ถ้าฝนตก
ยังอยู่จี
พักเมื่อยครับ
ไปว่าตลาดที่มันพาไปซื้อมัน
ซื้อยัง
ไปว่าไปซื้อใบใหญ่
มือหลังมือหลัง
ไม่รู้
เมื่อย พักเมื่อยครับ เหลืออีกสองธงมันว่าสองหมอง
เดี๋ยวคลิปให้มันเลย
บอกบรรยากาศนะครับเมื่อยป่ะครับ
บ่
เมื่อยบ่ขันก็ได้มีผู้สาวมาเมื่อยป่ะ
บ่
เลย
กินแตกเป้าอยู่มาตายเลย
เลย
กินเป้าแตกเลย
เลย
ชิบแตกชิบแตก
ก็อันนี้คือเซียนเปานะครับ จะสตาร์ทรถอีแท็กให้เรานะครับผม
ไม่ติดเลยครับ
นี่ครับผม หนึ่งซองนะครับว่าจะสติดไหมครับผม <laughs> จะกลับไหมครับ ดูครับว่าจะติดไหมครับ โอ้โห เยี่ยมเลย
ครับครับครับ
Let's go แบบไหนแบบไหนครับ อะไรเจ๊ ไม่ได้เห็นชัดเลย
ขอบคุณแค่เหรอ
วิธียังก่อน
วิธีที่จะมาลายใบด่าง
มาลายใบด่าง คลิปนี้เขาสิได้อหย่างไร แม่นบ่ครับ ไปเขาไปคนฟันเขาครับ เดี๋ยวมีอย่างหรอกเพื่อนอะ จะมันเป็นยัง อันนี้กับเส้นเป่าครับรถเขาครับ ท่านซีโอเปาอันนี้โปรดิวเซอร์ หัวหน้าโปรดิวเซอร์จากฟินแลนด์ อันนี้เราได้มาจาก เซียนเป่าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอย่างวะ
Professional professional professional
เซียนแบบระดับ professional
จัดเบิ่งกัน
on tour มาจากสวีเดน และอังกฤษ and ลาว and เขมร and มาเล
ลงไหนอ่ะ กูไปใส่ละกูลง ยัง
ได้ยุบ
ไอ้บ่
ได้
ทางออกทางออก ไอ้กูแนมเห็นทางเลยไหม กูอยู่หม่องใดเว้ย
ไปตั้งน้ำเลย
อยู่ไหนอยู่
มาเลยมาเลยมาเลย ได้ปะ ไปเอาไป ได้ไป โอ้เสียนเป่า ก้นหาหนูติทัด
อืม
ผมเลิกกับมึงนึกพี่
กูไหน
นี่
ไหนหรอ
มึงนี่ตอนนี้มันล่อหลังเลย เขาคือคนง่ายเถอะวะ เอาไป รอบที่สองครับผมรอบที่สอง มันจะขึ้นนี้ได้ปะวะ
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย
แม่ปะ
ไปเลยไปเลยเขาเราเขียวสองอะไรไปเลย มองมาจ้ะ บออย่าอยู่
มาเร็ว เดี๋ยวมีสายไฟหลุดมั้ย มา ฮะ รอบสุดท้าย ในค่ำคืนนี้ เสียนเปล่า ถือมึงไง ขอกินน้ำก่อน
น้ำกันอะไรเปล่าข้าว
เสร็จแล้ว เจ้ากู้ไว้นะ
ครับ มีความว่า
น้ำนี่ก็คือ
เรื่องของไปเลี้ยงเนี่ย
เอาทุกคน
ที่ไหนคือคนพูดที่ไหนคือ ที่ไหนคือคนพูดอ่ะ ที่ไหนก็เป็นตัวอย่าง
ตัวยังดูยังดูดูตึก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 
ลงไอ้ น้ำแล้วก็ต้องลงทำได้ต่อ
เร็วบอกสาวจีบมาหาเราเร็ว เร็ว
ซ้ายเลยก่อน
สาวจีบเร็วเร็ว
ออกความว่า
เป็นการลงบ่
มาว่าสกิปอ่ะ
มากกว่ามากกว่าฮะ มากกว่ามากกว่า
แม่มันก่อนนั่นน่ะ
มาเสียจากกิป
กวนมองนั่งน้ำนี่แหละ มาล้นมันแห้งก็เขามัดก่อนอย่างไรอยู่ ใส่มอง
มากกว่าสกิปอ่ะ ไป ก็ เมื่อยครับแล้วก็ประมาณนี้ครับผมชีวิตเลี้ยวๆครับแต่กับว่าไม่อย่างไรแต่กับคนเขากับรอติดตามตอนมาสีขาวว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะรู้ให้ ผู้ชมน้องๆนุ่งๆได้เบิ่งเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปสวัสดีสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีครับ Let's go.